เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชม <laughs> วันนี้เราอยู่ในเกม Call of Duty Mobile อี พี สองแล้วนะจ๊ะ ไปเลยดีกว่า ลุย เหมือนเดิมนะครับ เออ พี่นนท์ผมยังไม่เปลี่ยน มันไม่เปลี่ยนรูปไปทีว่านนท์นะ
ทำไมต้องเอารูปเข้าเด้อ
ไม่มีรูปอ่ะเพื่อน
มันก็ติดรูปกูเข้าไปก็ได้นี่
เอาได้ดิงั้นเดี๋ยวติดให้
เจ็ดเคครับ
<laughs> ไม่เจอแล้วว่า เกมมันดีจริงด้วยเห็นไหมเกมมันดี บอกแล้ว
จ้ะ
<laughs> เอ้ย อี พี แล้วผมไม่ได้ขับเฮลิคอปเตอร์นะครับ คือผมอะเพื่อนผมมันทิ้งผมไง มันแบบปล่อยผมเดินคนเดียว สุดท้ายผมก็หาเฮลิคอปเตอร์ไม่เจอ
ได้
ผมโดนคนแย่งหมาไปว่ะ มันมีคนแย่งหมาผมไปว่ะเฮ้ย <laughs> วันนี้ผมไม่เล่นนินจาแล้วนะ
ขยับมา
ผมจะเป็น เป็นเอาเป็นอ่า scout แล้วกัน คืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่รู้ว่าคือ scout อะ Let's go
โอ้
โอ้โห เท่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือลูกพี่นนท์กับน้องน้องแทมสลับที่นะฮะ แต่ผมยืนตรงกลางเหมือนเดิม ผมคือคนกระโดดนะครับ
อะไรเขาคือคือคนตรงกลาง
เฮ้ย นี่ไงผมแล้วผมเป็นคนกระโดด โอ้โหเอ้ย มันเป็น
แต่เมื่อกี้เขาเป็นคนตรงกลางว่าเขาจำตัวเขาได้
แย่งกูพูด
จอใครจอมันเลยเพราะกูก็ตรงกลางเหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> อ๋อเป็นงั้นเหรอ โอเค
เออ
ไม่รู้ว่าแต่ผมเป็นคนกระโดดในเกมเนี้ย คือผมมันแบบเป็นผู้นำแล้ว
ทำไมไม่เป็น
คือรอบที่แล้วอ่ะ มันมีคนพาผมโดดเนี่ยแล้วแบบ แล้วแม่งฟาร์มอยู่กับที่อ่ะ ถ้าทุกคนดูคลิปที่แล้วนะ จะรู้เลยว่ามันมีคนพาผมไปเมืองซากุระผมจำได้
ก็ดี กู
เฮ้ย มาถึงก็เจอรถถังฝั่งทนเนี่ย แต่ผมไม่เอานะครับ
เอามาดี
ผมจะเอ้ย อย่างไรวะ ไอ้มีคน ไอ้มีคนอยู่ข้างหน้า ไอ้มีคน มีคน จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม
กูบอกแล้ว
จะเอาใช่ไหมไอ้อย่าเพิ่งปืนผม นี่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 เป็นไงล่ะครับ คุณเก็บอ้าอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง โอ้โอ้โอ้ยเป็นไงล่ะครับ โอ้โธ่ คุณเก็บปืนไม่ทันผมหรอก ผมเก็บเร็วกว่า เออ คือเกมเนี่ยคุณต้องช่วยผมบ้างแล้วแหละ เกมนี้แล้วคุณไม่ช่วยผมเลยจริง ไม่ไม่ใช่เกมแล้วคุณไม่ช่วยผมเกมแล้วแม่งไม่มีใครช่วยผมเลย
พี่ช่วยอยู่
ไอ้มีคน
ไหนไหนไหน
ออกมาวัยรุ่น อุ้ย เป็นไงล่ะครับ โอ้โห เฮ้ยมันมันน็อกทุกคนเลยวะ แปลกๆ
บอดบ่าว
คือเหมือนที่ผมบอกทุกคนอ่ะ ผมจะไปหาเฮลิคอปเตอร์ไว้ <laughs> แล้วเกมเนี้ยผมต้องได้ขึ้นฮอจริง เดี๋ยวผมจะขึ้นฮอไปฝากทุกคนเอง ผมหาฮอก่อนแป๊บนึง ไม่ฟาร์มแล้วเพื่อน ไปเลยไปหาฮอไปหาฮอไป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 
เอ้ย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 มีคนอยู่แถวนี้เฮ้ยไหนวะไหนวะข้างหลังเขา
มีคนต้องการความช่วยเหลือวะ แล้วผมผมเสียเป็นคนที่ช่วยเหลือ เอาระเบิดไป
ไหนวะ
มามามา
เอา เฮ้ย บ้าเอ้ยระเบิดผมเองแหละเมื่อกี้ เฮ้ยนนนนยิงนนนนยิงไม่ใช่นนแล้วนนนนยิง นน มาช่วยแล้ว ไหน
ตายไปแล้ว
อะไรวะ
ปืนอะไรวะ
คือผมมาต้องขึ้นฮอเพื่อฝากผู้ชมทุกคนเว้ยมันไม่ได้หรอกเกมไอ้หาวจากไหนเนี่ยไอ้ป้าไอ้ตกใจหมดเลย
ตายยังตายยัง
คุณมาทำให้ผมตกใจแบบนี้ไม่ได้เอ้าอ๋อสเกลมันจะเห็นรอยเท้าอ๋อเข้าใจละ
เขาก็เห็นรอยเท้าเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมคนพบคนขิงผมหนึ่งอัตราวะ ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ เราจะไป อ่าหาเฮลิคอปเตอร์ฝากทุกคน speed อ่า ปกติแล้วเฮลิคอปเตอร์อ่ะมันชอบมันจะต้องอยู่แบบที่โล่งๆเลยคิดว่านะ ที่โล่งๆชัวร์ทางเนี้ยชัวร์ยังไงก็เจอ ยังไงก็เจอ มันเจออยู่แล้วเฮลิคอปเตอร์อ่ะเดี๋ยวก็เจอ เฮ้ยคน นี่จะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะตีไอ้มันขึ้นมานั่งบนรถได้ไงวะอ้าวมันตายนี่เอง
เฮ้ยมันตาย
เป็นของเราอีกแล้ว
มีอะไรมั่ง
ลูด
มีอีกตัวหนึ่ง
ไหน
อยู่เนี่ยเห็นปะ
ไอ้นั่นไง เฮ้ยวิ่งเร็วจัง รอด้วยเอาไปไหนแล้ว
เข้าบ้านละ นี่มาวิ่งตามมาหนุน
เอ้ยเอ้ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วลุมมันลุมมันไอ้ออกมาแล้ว อะโช
ตายยัง
อุ้ยหนุน
ไง ผมว่าเป็นมือ last shot อันดับหนึ่งเออ สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขาเออ อย่างแล้วปะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย อ่ะขึ้นรถดีกว่า อยู่ดิ เนี่ยผมบอกแล้วว่าเพื่อนผมมาติดฟาร์ม <laughs> ฟาร์มไม่หยุดเลยดูดิไอ้บ้า
ต้องการของคนข้างหน้า
ไหนคน ไม่ฆ่าไว้ตรงนี้ผมปล่อยเพื่อนฆ่า ผมปล่อยเพื่อนฆ่าตอนนี้ผมจะไม่ยุ่งนี่
เฮ้ นี่ขนาดบอกไม่ยุ่งขับรถทับเลยนะ
อย่าฟาร์มไปเร็วไปได้แล้วไป ไม่ไม่ให้ฟาร์ม ไม่ให้ฟาร์มไง
โอ้ยโอ้โห
ไปเกมนี้ถ้าไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นฮอนี่เสียหน้าเลยนะเนี่ยจะจะตั้งจะตั้งชื่อคลิปว่าขึ้นได้ขึ้นฮอเนี่ยจริง
เฮ้ย
speed ผมตามสายพี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับผมคิดว่าทางตรงคือทางดีทางที่ดีที่สุดเป็นไงโอ้โหทางมันดี ทางมันดีเห็นไหมทางมันดี ไอ้ดอกว่ะ ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกอือ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปหาดอกไปหาดอกมีควันแดงตรงนู้นเมื่อกี้ควันแดงหายไปแล้ว ควันแดงหายเท่ากับคนเจ็บนะครับเชื่อผม มั่ว เฮ้ยรถคันนี้มีปืนว่ะเปลี่ยนรถดีกว่า
เอามี
นี่เท่กว่าโอ้ยกระตุก อ่าเขาจะเป็นคนปืนขึ้นเลยครับผมเฮ้ย
ใครสับกันเปล่า
ไม่
เพราะไอ้ปืนนี่แม่งยิงยากนะ
เฮ้ยพูดอะไรนะคุณณัฐนนท์คุณเป็นแพทย์สนามคุณต้องยิงปืนได้ทางที่สุดคือทางตรงครับผมไปเลยต่อ ต่อเนื่อง
โอเค
ปีด เฮ้ย
ลองยิงลองเทส
เฮ้ย
เฮ้ยคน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 
คนคนคน
ยิงมันยิงมัน
คน
เอ้ยสวยงามไอ้
ใครชนตูดวะ
ไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ
โอ้ไอ้เหี้ยปืนนี่มันยิงได้แค่แป๊บ
ไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บไม่ให้ฟาร์ม ไม่ให้เก็บไม่
ไอ้ควาย
ไม่ เออ ทุกคนดูดิคือผมไม่ต้องการให้เพื่อนฟาร์มแบบเกมนี้ผมอยากให้เพื่อนฆ่าผมหวังดีนะเนี่ยแต่คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องโดนเพื่อนด่าด้วย <laughs> รู้สึกว่าวันนี้ผมจะโดนด่าเยอะเป็นพิเศษเนี่ยนะสงสัยเพื่อนๆเก็บกดจากเกมที่แล้วนะฮะ ผมก็เข้าใจแหละ
ไอ้คน
เฮ้ยคน ยิง นี่แน่ ไงผมไม่ลงไปเก็บผมบอกแล้วผมไม่ให้เพื่อนฟาร์มผมไม่ให้เพื่อนฟาร์ม <laughs> ไม่ให้เพื่อนฟาร์มก็ผมเกมนี้ผมจะอ่าขึ้นเฮลิคอปเตอร์ผมบอกแล้วไงในฮอวะ เอ้หรือว่าเกมนี้มันไม่มีฮอวะ <laughs> ที่ผมวนมันจะรอบรอบเมืองแล้วนะผมยังไม่เห็นฮอสักลำเลย
ไปสนามบินเด็ก
นี่กลับมาที่เดิมที่ผมเล่นเกมที่แล้วนะผมจำได้แถวๆนี้ที่เพื่อนที่เพื่อนไม่รักผมอะเพื่อนทิ้งผม เฮ้ยผมได้ยินเสียงที่ขวามืออะเฮ้ยจริงด้วยไม่ผมเป็นกระสุนปืนที่ขวามือเมื่อกี้ เราต้องไปฆ่าคนแทนแล้วอะในการหาฮอมันเป็นเรื่องไร้สาระ ฆ่าคนดีกว่า
มันอาจ
มีคนเล่น sniper ด้วยอะตายหาแล้วกูจะโดนยิงหัวไหมเนี่ย แต่ผมรู้คนที่จะโดนยิงคนแรกคือใครเว้ยคือคนที่หัวโผล่ขึ้นมาข้างบน
กู
<laughs> คนที่หัวอยู่ข้างบนตอนนี้แหละครับมันจะโดนยิงหัวแน่นอน เพราะงั้น ผมจะทำให้เพื่อนผมโดนยิงหัว ด้วยการที่ว่านี่ผมจะทำแบบนี้ทุกคนรอดูนะแป๊บนึง เฮ้ยวงเหลือนิดเดียวเองอ่ะผมว่าเราเดินกันดีกว่าครับไป เฮ้ยรถถังโอ้โหสวรรค์มาโปรดสวรรค์มาโปรด ไอ้ขอขับ ให้ผมขับให้ผมขับไอ้ผมไม่อยากเป็นคนปืนใครแย่งกูขับเนี่ย ไอ้เดี๋ยวโดนยิงหัว ลง
อ๋อ เอาใครยิง
เอ้ย
ไอ้ ไหนไหนคน
คนอยู่ข้างล่างอยู่นะ
ไหนเอ้ยยังไง ไหนวะเอานั่นไงตึ๊ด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 ยิงมันดิยิงมันยิงดิ
ปืนมันดีดเกินไปวะ
ยิงสิวะ ยิงมันก็ได้วะเนี่ย ผมบอกแล้วว่าเพื่อนไม่รักผมเห็นไหม
อ้าว
ตายแล้วเหรอ
แล้วอ่ะ
เยอะ เออ
ตายแล้วเหรอ
เออ
เป็นอะไรวะ
หยุดฟาร์มสิเว้ย ออกมานี่
ว่าอยู่
ไม่ต้องยิงมันแล้วยิงเพื่อนนี่แหละสนุกกว่าเยอะ
ยิงกูไม่ตายนะ
แหมถึงเราจะฆ่านายไม่ได้แต่วงฆ่านายได้นะ
ไป
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ยรถถังคู่แข่งรถถังคู่แข่งรถถังคู่แข่งมีรถถังคู่แข่งรถถังคู่แข่ง รถถังคู่แข่งเหมือนไม่มีคนในรถถังจะไปยิงมันทำไมวะเนี่ย
อ้าว
วิธีการล่อคนที่ต้องก็คือจอดเฉยๆครับแล้วให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนโดนยิงหัว
พอดีเลย
หมุนอย่างเงี้ยดีละหมุนเยอะๆเวลาแตกจะได้จะได้จะได้หัวปิวๆหน่อย Follow me โอ้ยชิบหายเรารถติด อ๋อถอยได้โอเค
เดี๋ยวโดนดักซุ่มยิง
ไอ้กูจะล่อไม่ได้กูได้โดนพุงตายแน่เลยเนี่ยไอ้บ้าไอ้ชนจังเลย เฮ้ยโอ้โหรู้สึกมีคนจะเป็นคู่แข่งรถคู่อ่าคู่แข่งรถถังกับเรา
เฮ้ยเจอคน อ้าวได้
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เจอคน
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ยยิง
เป็นผมยังเอา
เนี่ยเอาไปคนละ
เอาหรอเอาหรอเนี่ย
ไอ้
ไอ้
เอาหรอ
นอนไปเร็วๆ
เดี๋ยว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 
นั่นไม่เลยไอ้บ้า
เห็น
นี่
เล่นมาก
เห็น
เอาหรอเอาหรอ
พ่อมึงตาย
โดนเพื่อนด่าโดนเพื่อนด่าไอ้ยิงมันดิยิงมันดิ ไอ้ยิงไม่โดนไอ้บ้า
เฮ้ยคนคนคน
ยิงไม่โดน
คนคนอยู่ข้างหน้าคนอยู่ด้านหลังแทน
คนแม่งก็ได้วะ นี่แน่ อะไรเนี่ย นี่แน่ ไอ้มันไม่ตายทีวะ มันยิงไม่ตายอะโอเค นนนนน
อืม
รถถังนายไปไหนอะ
ทำไม มึงยิงระเบิดไอ้สัส
<laughs> เฮ้ยเหลือคนเดียว
ไอ้คนคนคน
ไหน
คนตรงนี้
เฮ้ยขอหลอช็อตอ้าว
โอ้ย
อะไรวันนี้
คนสุดท้าย อาร์ พี จี ไม่ได้ยิงเลย
อะไรวันนี้โอ้โหเกมนี้เพื่อนแบกแถม เพิ่มเติมคือผมไม่ได้ขึ้นฮออีกแก เฮ้ย ผมบอกตรงเลยทุกคนถึงผมไม่ได้ขึ้นฮอแต่ผมยิงเพื่อนต่อรถถังผมก็มีความสุขแล้ว
โอ้โหเหี้ย
อะไรนะ
See you again บ๊ายบายทุกคน